วันนี้เรามาพูดคุยกันนะครับกับในส่วนของข้อมูลนะครับในเรื่องของการดูแลระบบหลอดเลือดหัวใจนะครับ คือผมต้องบอกว่าในสถิตินะของการเสียชีวิตนะครับของประชากรบนโลกใบนี้นะครับรวมถึงคนไทยเองเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของการเป็นโรคหัวใจเนี่ยสูงมากนะครับต้องถือว่าติดใน top five เลยนะครับที่เป็นปัจจัยเสี่ยงของการเสียชีวิตในยุคปัจจุบันนะครับ ทำไม ระบบหลอดเลือดหัวใจของเราเนี่ยถึงเกิดปัญหาในเรื่องของการอักเสบนะครับหรือว่าเกิดปัญหาในเรื่องของการที่อุดตันไม่มีความยืดหยุ่นนะครับทั้งทั้งที่ร่างกายของเราเองเนี่ยต้องบอกว่าเป็นระบบที่ save ตัวเองนะครับดูแลตัวเองร่างกายของเรามหัศจรรย์มากๆถ้าเรารู้กลไกตามธรรมชาติของร่างกายนะครับก่อนที่ผมจะพูดถึงแปดปัจจัยนี้นะครับก่อนที่ผมจะพูดถึงแปดปัจจัย แปดข้อนี้นะครับเราต้องมารู้จักกับในเรื่องของระบบหลอดเลือดก่อนนะครับระบบหลอดเลือดเนี่ยถือว่าเป็นระบบ การนำส่งนะครับหรือระบบท่อกรวงในหนึ่งในสิบระบบอวัยวะที่เป็นท่อกรวงที่ใหญ่และยาวนะครับในระบบร่างกายของเราถ้าเราเอาหลอดเลือดทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดแดงหลอดเลือดดำนะครับเล็กกลางใหญ่นะครับหลอดเลือดฝอยแบบนี้นะครับทั้งร่างกายเนี่ยตั้งแต่หัวจรดเท้ามาต่อเรียงกันนะครับหลอดเลือดของเราเนี่ยยาวมากๆสามารถพันรอบโลกของเราได้เนี่ยถึงประมาณสองรอบครึ่งด้วยกันนะครับนี่คือระบบหลอดเลือดที่อยู่ในระบบอวัยวะทั้งหมดนะครับเส้นเลือดหรือหลอดเลือดนั้นจะเป็นระบบที่นำส่งนะครับเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายและนำตัวของเลือดที่เป็นหลอดเลือดดำนะครับที่จำเป็นจะต้องมาเพิ่มออกซิเจนเนี่ยมา ฟอกที่ปอดนะครับแล้วก็กลับมาที่หัวใจหัวใจก็จะเป็นเหมือนกับ คล้ายๆศูนย์กลางนะครับในเรื่องของการส่งและรับเลือดเนี่ยทั่วร่างกายเนี่ยทำให้ระบบไหลเวียนเกิดขึ้นนะครับหัวใจจะมีหน้าที่ปั๊มเลือดไปยังเส้นเลือดต่างๆนะครับเพื่อไปเลี้ยงหลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือดของ ในระบบอวัยวะทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของหลอดเลือดหัวใจเนี่ยเลยสำคัญนะครับ เซลล์ของผนังหลอดเลือดนะครับที่ยาวทั้งที่ยาวมากๆเนี่ยทั้งร่างกายของเราเนี่ยจะมีเซลล์บางๆนะครับที่เรียงตัวกันนะครับเป็นผนังนะครับเซลล์ตรงนั้นเราเรียกว่าเซลล์ผนังหลอดเลือดนะครับถ้าภาษาทางการแพทย์นะครับก็คือ endothelium cell นะครับซึ่งเซลล์ตัวนี้แหละมีความสำคัญนะ ในภาวะที่ปกติในภาวะที่ปกตินะครับเซลล์ตัวนี้นะครับก็จะมีการสร้างสารตัวหนึ่งนะครับที่เรียกว่าไนตริกออกไซด์นะครับซึ่งไนตริกออกไซด์เนี่ยเป็นสารธรรมชาติที่ร่างกายสร้างขึ้นเพื่ออะไรครับเพื่อช่วยในเรื่องของการยืดหยุ่นที่ดีของระบบหลอดเลือดหัวใจเพื่อช่วยให้ ในส่วนของหลอดเลือดหัวใจเนี่ยมีความแข็งแรงนะครับไม่เกิดภาวะของการฉีกขาดนะครับรวมถึงไม่เกิดภาวะในเรื่องของการที่มีสารพิษเนี่ยแทรกซึมนะครับผ่านหลอดเลือดหัวใจไปยังอวัยอวัยวะต่างๆของร่างกายของเราได้นะครับรวมทั้งนะครับลดโอกาสนะครับการเกิดช่องว่าง ในหลอดเลือดหัวใจในผนังหลอดเลือดหัวใจเนี่ยเพื่อไม่ให้คอเลสเตอรอลนะครับ แทรกซึมเข้าไปไปเกาะติดนะครับจนเกิดปัญหาในเรื่องของเส้นเลือดตีบนะครับเพราะคนส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดภาวะของร่างกายนะครับ มากขึ้นในเรื่องของความดันในเรื่องของหัวใจนะครับนั่นคือเกิดภาวะที่เส้นเลือดเนี่ย มีภาวะของการอักเสบแล้วมันก็เกิดรอยแผลนะครับพอเกิดรอยแผลในระดับเซลล์ตรงนี้มันก็จะทำให้คอเลสเตอรอลเนี่ยไปเกาะติดได้นะครับก็เกิดเป็นคราบพลัคขึ้นมานะครับแล้วก็ร่างกายของเราเนี่ยก็จะดึงดูดนะครับพวกแคลเซียมพวกอะไรนี้ไปเกาะติดจนทำให้ผนังหลอดเลือดเกิดความไม่ยืดหยุ่นครับ ผนังหลอดเลือดเกิดภาวะของการแข็งตัวเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่ที่เป็นโรคหัวใจนะครับพอเวลาที่มีภาวะของการแน่นหน้าอกการเหนื่อยง่ายนะครับพอไปตรวจสุขภาพนะครับบางคนก็ไปทำในเรื่องของการฉีดสีดูข้อมูลในร่างกายของตัวเองพบว่า มีเส้นเลือดเนี่ยอุดตันนะครับหรือมีเส้นเลือดเนี่ย แข็งตัวนะครับอุดตันมากกว่า เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีแคลเซียมไปเกาะด้วยนะครับนี่คือกลไกในเรื่องของร่างกายนะครับตัวไนตริกออกไซด์จะเป็นสารธรรมชาติที่สร้างขึ้นจาก endothelium cell เนี่ยทั้งหมดเนี่ยในระบบอวัยวะนะครับที่เป็นหลอดเลือดของเราทั้งหมด แต่ มันมีปัจจัยครับที่ทำให้สิ่งเหล่านี้ไม่สร้างโดยธรรมชาตินะครับพอสิ่งเหล่านี้ไม่สร้างนะครับไนตริกออกไซด์ไม่สร้าง ก็เกิดผลลัพธ์ในเรื่องของการที่ร่างกายของเราเนี่ยเกิดภาวะของหลอดเลือดเสื่อม พอเสื่อมโทรมนะครับมันก็เกิดโอกาสในเรื่องของการตีบแตกตันนะครับก็เป็นภาวะของหัวใจสโตรกนะครับที่เสียชีวิตได้นะครับนี่คือปัจจัยเสี่ยงนะครับ และไนตริกออกไซด์เนี่ยเป็นสารสำคัญนะครับที่ร่างกายของเราเนี่ย สร้างได้เองแต่เมื่อมีปัจจัยเสี่ยงก็จะสร้างไม่ได้นะครับโดยที่ไนตริกออกไซด์ถูกค้นพบนะครับโดยงานวิจัยที่ได้รับรางวัล Nobel Prize นะครับจากดรเฟลิกซ์โมลาดนะครับแล้วก็ดรหลุยส์อิกเนโลนะครับแล้วก็นายแพทย์อีกท่านหนึ่งอีกท่านหนึ่งนะครับสามท่านด้วยกันนะครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นะครับพบในเรื่องของไนตริกออกไซด์เป็นสารสำคัญที่จะช่วยในเรื่องของการดูแลบำบัดรักษาระบบหลอดเลือดหัวใจทั้งระบบเพื่อให้เราเนี่ยไม่มีปัจจัยเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าแปดปัจจัยอะไรที่มีผลลัพธ์นะครับที่ทำให้หลอดเลือดของเราไม่ดีนะครับ ข้อที่หนึ่งเลยนะครับเขาเรียกว่าเป็นไลฟ์สไตล์นะครับไลฟ์สไตล์ยุคใหม่นะครับ New Lifestyle ก็คือการที่เราไม่ขยับเขยื้อนร่างกายเรานั่งอยู่กับที่เป็นระยะเวลานานๆเชื่อไหมครับว่าหลายคนเนี่ยโดยเฉพาะช่วงนี้ work from home เนี่ยสามารถนั่งอยู่หน้าคอมพิวเตอร์นะครับนั่งอยู่กับที่เนี่ยโดยไม่ขยับเขยื้อนเลยเนี่ยมากกว่าแปดชั่วโมงสิบชั่วโมงนะครับหรือบางคนนั่งเป็นวันด้วยซ้ำนะครับขยับตัวแค่ช่วงกินข้าวกับเข้าห้องน้ำแค่นั้นเองนะครับทำให้เกิดภาวะของการที่ร่างกายของเราเนี่ยไม่เกิดเขาเรียกว่าไม่เกิดแรงเชียร์นะครับหรือไม่เกิดแรง การขับเคลื่อนในระบบเส้นเลือดนะครับแรงตรงนี้แหละนะครับที่สามารถกระตุ้นนะครับให้ตัวเซลล์ผนังหลอดเลือดหรือ endothelium cell เนี่ยสร้างไนตริกออกไซด์ได้อย่างธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยข้อที่หนึ่งเลยเราจำเป็นนะครับต้องไม่นั่งอยู่กับที่นะครับต้องขยับเขยื้อนร่างกายของเรานะครับบางคนบอกว่าจำเป็นต้องออกกำลังกายไหมนะครับวันนี้ผมต้องใช้คำว่าถ้าเราออกกำลังกายได้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่การออกกำลังกายที่หักโหมก็จะเกิดในเรื่องของภาวะของ ความความเครียดมากยิ่งขึ้นนะครับก็ต้องพักผ่อนให้เพียงพอแต่สิ่งที่ผมกำลังจะสื่อสารคือนะครับการที่เราต้องไม่นั่งอยู่กับที่นานๆต้องมีไลฟ์สไตล์ต้องมี activity นะครับอย่างน้อยนะครับเราจับเวลาในเรื่องของการเดินนะครับวันหนึ่งเนี่ยเราเดินได้สัก ห้าพันเก้าร้อย เจ็ดพันเก้าร้อย แบบนี้นะครับหรือบางคนเดินได้ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ต่อวันนะก็ถือว่ายอดเยี่ยมนะครับขอให้เรามีการขยับเขยื้อนร่างกายนะครับในทุกๆวันแล้วก็ต้องไม่นั่งอยู่กับที่นะครับเป็นระยะเวลานานๆบางที สองถึงสาม ชั่วโมงเราอาจจะต้องลุกมาทำ ทำ activity นะครับมีการขยับเขยื้อนร่างกายบ้างนะครับก็จะทำให้การสร้างไนตริกออกไซด์เนี่ยเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นในงานวิจัยเขาบอกว่าในหนึ่งอาทิตย์นะเราต้องมีการเคลื่อนตัวนะครับหรือขยับเขยื้อนร่างกายเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะครับวันนี้ลองทำให้ถึงนะนะครับข้อที่สองนะครับที่ทำให้การสร้างไนตริกออกไซด์ไม่ดีเลยนะครับนั่นก็คือเขาเรียกว่าภาวะโภชนาการไม่ดีนะครับภาวะโภชนาการไม่ดีนะครับวันนี้ ตัวของร่างกายของเราเนี่ยมีสารตั้งต้นไนตริกออกไซด์เนี่ยโดยการที่เราต้องมีกรดอะมิโนจำเป็นตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือตัว แอล-อาร์จินีน นะครับ แอล-อาร์จินีน ก็จะอยู่ในโปรตีนนะครับต่างๆจะอยู่ในเนื้อสัตว์นะครับจะอยู่ในไข่จะอยู่ในปลาแบบนี้นะครับเราต้องกินโปรตีนให้ถึงนะครับหรือโปรตีนที่เพียงพอนะครับ ถ้าเกิดเรากินโปรตีนไม่เพียงพอโปรตีนที่ไม่มีคุณภาพและมิหนำซ้ำอาหารที่เรากินนะครับยังเป็นพวกแป้งข้าวน้ำตาลนะครับก็จะทำให้หลอดเลือดอักเสบอีกลดการสร้างไนตริกออกไซด์อีกไม่มีสารตั้งต้นอีกนะครับแล้วก็ที่สำคัญมากไปกว่านั้นนะนะครับกลุ่มโอเมก้าสามที่เป็นปลาทะเลน้ำลึกต่างๆเนี่ยก็จะเป็นตัวส่งเสริมทำให้เซลล์ผนังหลอดเลือดของเราเนี่ยมีการกระตุ้นการสร้างไนตริกออกไซด์และการลดการอักเสบได้อย่างธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับสารอาหารนะครับที่เป็นตัวตั้งต้นแล้วก็เป็นงานวิจัยระดับโนเบลเลยนะเขาบอกว่า เราควรจะได้รับ แอล-อาร์จินีน นะครับในทุกๆวันถ้าเราจะเสริมอาหารจากอาหารที่เราทานนะครับเราควรจะเสริมอาหารในกลุ่ม แอล-อาร์จินีน ที่เป็นตัวสร้างนะครับไนตริกออกไซด์เนี่ยอย่างน้อยนะครับให้ได้วันละ สี่ถึงหก กรัมต่อวันนะครับ สี่ถึงหก กรัมต่อวันเพื่อให้ร่างกายของเราเนี่ยมีสารตั้งต้นในเรื่องของการสร้างไนตริกออกไซด์นะครับและเราควรจะได้รับในส่วนของโอเมก้าสามนะครับถ้า เรากลัวกลัวเราได้รับไม่เต็มที่จากอาหารนะครับโดยปกติเนี่ยเราสามารถทานโอเมก้าสามได้นะครับในงานวิจัยนะครับของดรหลุยส์อิกเนโลเนี่ยบอกว่าให้ทาน ตัวโอเมก้าสามเนี่ยวันละนะครับเฉลี่ยเนี่ยวันละหนึ่ง หนึ่งพันมิลลิกรัมนะครับแต่ถ้าเกิดจะให้ดีเลยเนี่ยถ้าผมแนะนำนะนะครับก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัมต่อวันแบบนี้นะครับก็จะช่วยในเรื่องของการดูแลระบบหลอดเลือดของเราได้และที่สำคัญคือเราต้องทานโปรตีนให้ถึงแล้วก็ลดอาหารแปรรูปนะครับแป้งข้าวน้ำตาลลงนะครับนี่คือข้อที่สองนะนะครับส่วนข้อที่สามนะครับปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดคือความอ้วนครับตอนนี้ใครที่เรามีภาวะของการอ้วนลงพุงอยู่นะครับหรือว่ามีภาวะของน้ำหนักตัวเกินเนี่ยอันนี้ต้องระวังนะนี่เป็นปัจจัยเสี่ยงที่สามนะครับ ที่เมื่อไหร่ที่น้ำหนักตัวเรามากขึ้นกว่าเกณฑ์มาตรฐานมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็จะมีผลต่อการลดการสร้างไนตริกออกไซด์มากขึ้นนะครับเพราะร่างกายของเรายิ่งอ้วนร่างกายของเราก็ยิ่งเกิดภาวะของการกระตุ้นการอักเสบนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องควบคุมน้ำหนักนะครับดูแลสุขภาพร่างกายให้ดีนะครับข้อที่สี่นะครับก็คือผมเรียกว่าไฮไฟแล้วกันนะครับถ้าเราไปตรวจค่าเลือดนะครับแล้วเจอห้าค่าเลือดนี้สูงนะครับนี่แสดงว่าร่างกายของเราเนี่ยผนังหลอดเลือดเริ่มไม่ดีแล้วนะครับเริ่มไม่สามารถสร้างไนตริกออกไซด์ได้ด้วยตัวเองนะครับ ห้าค่าเลือดที่สูงเราผมเรียกว่าไฮไฟนะครับหนึ่งเลยนะครับคือ แอล ดี แอล สูงแต่ในขณะเดียวกัน เอช ดี แอล ต่ำครับ แอล ดี แอล ที่สูงและ เอช ดี แอล ที่ต่ำนะครับอันที่สองครับคือไตรกลีเซอไรด์สูงนะครับไตรกลีเซอไรด์สูงนะใครที่มีไตรกลีเซอไรด์สูงสูงเนี่ยสะท้อนให้เห็นว่าเราได้รับอาหารแปรรูปบางอย่างมากเกินไปนะครับหรือเราได้รับแป้งข้าวน้ำตาลบางอย่างมากเกินไปแล้วส่งผลส่งผลทำให้ร่างกายของเราไม่ดีนะนะครับอันที่สามนะครับก็คือเรื่องของระดับอินซูลินสูงนะครับ การที่ระดับอินซูลินสูงเนี่ยเกิดจากการที่เรามีภาวะของการดื้ออินซูลินนะครับแล้วถูกกระตุ้นบ่อยๆนะครับใครที่กินจุกกินจิบแน่นอนนะครับหรือว่ากินอาหารไม่เป็นมื้อนะครับแล้วก็กินอาหารพร่ำเพรื่อนะครับกินบ่อยๆระหว่างวันนะครับชอบกินขนมขบเคี้ยวแบบนี้อันนี้คุณมีปัจจัยเสี่ยงนะที่จะทำให้อินซูลินของคุณถูกกระตุ้นตลอดเวลาอินซูลินสูงขึ้นมาได้นะครับอันนี้ก็ต้องระวังนะอย่ากินจุกกินจิบมากนักนะครับ อันที่สี่นะครับก็คือเรื่องของ เราไปตรวจในเรื่องของน้ำตาลนะครับ fasting blood sugar นะครับอดอาหารตอนเช้าไปตรวจ แปดชั่วโมงแล้วไปตรวจนะครับพบว่ามีภาวะของน้ำตาลสูงอ่ะอันนี้ต้องเริ่มระวังแล้วนะครับเพราะอย่างที่ผมบอกน้ำตาลเป็นพิษนะที่จะทำให้เกิดการอักเสบในร่างกายได้เรื่อยๆเลยนะครับอันที่ห้าก็คือใครที่มีภาวะของความดันเริ่มสูงนะครับโดยเกณฑ์แต่ก่อนเนี่ยจับ จับความดันที่หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบนะครับจับความดันที่หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบเกินตรงนี้ถือว่าสูงนะครับแต่เกณฑ์ใหม่ล่าสุดนะครับก็จะอยู่ที่หนึ่ง ร้อยสามสิบ แปดสิบ นะครับโดยประมาณนะนะครับเพราะฉะนั้นคือใครที่ยังอยู่ในช่วงนี้ก็ยังถือว่าโอเคนะครับแต่เกินจากนี้ไปเนี่ยนั่นคือแสดงว่าท่านมีปัจจัยเสี่ยงนะครับที่จะทำให้เกิดภาวะของหลอดเลือดหัวใจไม่สร้างไนตริกออกไซด์ซึ่งไม่สามารถมีตัวไปซ่อมหลอดเลือดหัวใจทั้งระบบของเราได้นะครับโอเคปัจจัยข้อต่อมาคือปัจจัยข้อที่ห้าครับปัจจัยข้อที่ห้าก็คือเรื่องของความเครียดนั่นเองครับใครที่มีภาวะความเครียดสูงนะครับใครที่มีภาวะของความกดดันนะครับต้องรู้จักวิธีการบริหารความเครียดนะนะครับและวิธีการบริหารความเครียดเช่นเราอาจจะทำกิจกรรมนะครับที่ผ่อนคลายที่เราชอบนะครับฟังเพลงที่เรารู้สึกว่าผ่อนคลายนะครับหรือว่า มีแรงบันดาลใจใหม่ๆในเรื่องของการดำเนินชีวิตนะครับหาแรงบันดาลใจของตัวเองอย่าหดหู่นะครับอย่าปล่อยให้ตัวเองอยู่ในอารมณ์ที่ ซึมเศร้านะครับหรือว่ามีความรู้สึกที่ไม่ดีนะครับกับตัวเองกับสังคมกับโลกใบนี้นะครับและมีงานวิจัยนะมีงานวิจัยหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะครับมีการเก็บสถิติเนี่ยคนเป็นหลักหมื่นคนเลยนะครับพบว่าคนที่บริหารจัดการความเครียดด้วยการทำสมาธินะครับหรือการนั่งสมาธิเป็นประจำทุกวันหรือ meditation เป็นประจำทุกๆวันเนี่ยทำให้หลอดเลือดสร้างไนตริกออกไซด์ได้ดีขึ้น ทำให้ลดโอกาสการเกิดภาวะโรคหัวใจได้ดีขึ้นโอ้นี่เยี่ยมมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่เคยลองฝึกนิ่งๆกับตัวเองนะครับหรือการฝึกนั่งสมาธิก็ลองดูนะครับสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ง่ายๆจากที่บ้านด้วยนะครับข้อต่อมานะครับคือข้อที่หกนะครับ การที่เรานอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับ จะส่งผลให้ร่างกายของเราเนี่ยไม่สร้างไนตริกออกไซด์หรือสร้างได้ไม่ดีนะครับโดยเฉพาะเวลานอนหลับนะครับจะเป็นช่วงเวลาในเรื่องของการซ่อมแซมผนังหลอดเลือดของเราทั้งร่างกายเลยนะครับ ที่สำคัญนะครับเราควรจะนอนนะครับให้ได้คุณภาพประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อวันนะครับ นี่คือสิ่งที่ เราทำได้นะครับแล้วก็อย่านอนดึกนะครับถ้าเกิดสมมตินอนดึกมากๆเนี่ยระบบในเรื่องของโกรทฮอร์โมนต่างๆระบบในเรื่องของการกระตุ้นการสร้างไนตริกออกไซด์ขึ้นมาซ่อมแซมระบบหลอดเลือดเนี่ยก็จะเสียสมดุลไปนะครับเพราะฉะนั้นใครที่นอนดึกช่วงจังหวะนี้นะครับหรือว่าใครที่นอนไม่พอนะนะครับลองปรับเวลาในการนอนของตัวเองลองกลับมาดูแลสุขภาพในเรื่องเล็กๆนะครับเขาบอกว่าเรื่องของการนอนเนี่ยมันไม่ใช่ช่วยในเรื่องแค่ การซ่อมแซมหลอดเลือดเท่านั้นนะแต่ซ่อมแซมระบบอวัยวะทั้งระบบเลยซ่อมแซมระบบภูมิคุ้มกันทั้งระบบและมีรายงานการวิจัยหลายงานวิจัยมากๆนะครับที่พบว่าคนนอนดึกเป็นประจำนะครับทำให้เกิดความดันสูงได้นะครับและทำให้เกิดภาวะของการควบคุมน้ำตาลในเลือดได้ไม่ดีมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีปัญหายิ่งเป็นปัญหา เรื่องของเบาหวานนะไปเจอเรื่องของโรคหัวใจมานะครับหรือเจอไอ้ค่าที่สูงห้าอย่างที่ผมบอกมาเมื่อสักครู่นี้หรือไฮไฟค่าพวกนี้นะครับที่สูงๆเนี่ยต้องนอนต้องนอนให้เร็วขึ้นนะครับต้องปรับเรื่องของการนอนไม่งั้นค่าพวกนี้จะคุมไม่ได้นะครับและคุมยากมากๆนะครับโอเคข้อต่อมาคือข้อที่เจ็ดนะครับข้อที่เจ็ดเนี่ยเพื่อนบางคนนะครับหรือว่า ใครก็ตามที่สูบบุหรี่นะครับไม่ดีเลยนะครับควรจะงดการสูบบุหรี่เพราะ นี่เป็นหนึ่งในปัจจัยนะในหนังสือที่ดรหลุยส์อิกเนโรเขียนไว้เลยนะครับว่า บุหรี่นะครับสารนิโคตินในบุหรี่เนี่ยเป็นตัวที่ลดการสร้างไนตริกออกไซด์นะครับในระบบหลอดเลือดหัวใจนะครับเพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าคนที่สูบบุหรี่เนี่ยบางครั้งเนี่ยจะเกิดภาวะของ หน้าที่แดงเกิดขึ้นนะครับหรือผิวผิวแดงขึ้นตอนช่วงสูบบุหรี่ไม่ใช่เกิดจากแรงสูบนะแต่สารนิโคตินเนี่ยจะไปเกิดภาวะของการหดตัวนะครับของหลอดเลือดเนี่ยได้อย่างเขาเรียกเขาเรียกอย่างฉับพลันนะครับก็ยิ่งมีสิทธิ์ถ้ายิ่งใครเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของความดันอยู่แล้วหลอดเลือดอุดตันอยู่แล้วมีการแข็งตัวของเกล็ดเลือดอยู่แล้วแล้วพร้อมที่มันจะหลุดไปอุดตันหลอดเลือดแล้วยิ่งเจอสารนิโคตินไปด้วยนะครับก็จะกระตุ้นให้เกิดภาวะของเขาเรียกว่าหัวใจหัวใจวายเฉียบพลันหรือสโตรกสโตรกได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สูบบุหรี่เนี่ยให้หยุดสูบบุหรี่นะครับหรือว่าลดปริมาณแล้วค่อยๆหยุดไปนะครับ ข้อต่อมานะครับข้อสุดท้ายคือข้อที่แปดนะครับข้อที่แปดก็คือเรื่องของเกณฑ์อายุ พอมาพูดถึงตอนนี้เนี่ยหลายคนบอกโอ้ คุณหมอวันเนี้ยที่มาพูดทั้งหมดเลยเนี่ยเจ็ดข้อเนี่ยถือว่าเราปรับปรับได้นะนะครับถ้าเราจะไปปรับจริงๆแต่ถ้าเกิดเราจะปรับอายุให้น้อยลง ไม่ได้แน่ๆเลยนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับเกณฑ์ข้อที่แปดคือเกณฑ์ของอายุเนี่ยก็ยังมีเป็นปัจจัยนะครับเมื่อไหร่ที่อายุมากขึ้นเนี่ยแน่นอนว่าร่างกายต้องเสื่อมโดยธรรมชาติอยู่แล้วแต่สิ่งที่สำคัญเราควรจะทำเจ็ดข้อนะครับแรกเนี่ยให้ได้นะครับ เจ็ดข้อแรกนี้ให้ได้เพราะถ้าทำเจ็ดข้อแรกได้นะครับเราก็จะแก่ตามวัยนะครับไม่ได้แก่ก่อนวัยนะครับเพราะฉะนั้นเส้นเลือดเหมือนกันก็จะแก่ตามวัยไม่ได้แก่ก่อนวัยแต่ก็จะมีถามว่ามันมีทางแก้ไหมจริงๆเนี่ยตัวข้อที่แปดเนี่ยเรื่องของอายุเนี่ยเราลดอายุไม่ได้แต่เราสามารถทำในเรื่องของ anti aging ได้นะครับ ใครที่เคยฟังไลฟ์ผมมาก่อนหน้านี้นะครับผมจะพูดถึงเรื่องของ autophagy กระบวนการ autophagy คือกระบวนการ anti aging ด้วยร่างกายของเราเองนะครับ โดยวิธีการคือการทำ intermittent fasting นะครับร่วมกับการทาน balance nutrition นะครับที่ทาน low carb diet หรือทานแป้งข้าวน้ำตาลน้อยนะครับใครที่เคยดูไลฟ์ผมนะครับกลับไปดูไลฟ์นั้นอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็กลับมาทำนะครับใครที่ไม่เคยดูนะครับไปดูช่อง YouTube นะครับหมอหยกทีวีนะนะครับแล้วกลับไปดูในหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของ ไอ เอฟ หรือสูตรในเรื่องของการดูแลสุขภาพ ไอ เอฟ สี่ สี่ สิบสองทับสิบหก Balance Nutrition นะครับหรือการชะลอวัยนะครับผมเคยพูดเรื่องของ Autophagy ไว้ว่าคุณจะต้อง ไอ เอฟ เนี่ยอย่างน้อยเนี่ยให้ได้สิบแปด อ่า สิบหก ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ต่อวันคุณก็สามารถชะลอวัยได้นะครับและอีกหนึ่งข้อที่จะ anti aging ได้ดีมากๆเลยคือการดื่มน้ำนะครับ คือการดื่มน้ำชะลอวัยนะครับ วันนี้น้ำที่เราดื่มก็ควรได้ปริมาณนะครับที่ขั้นต่ำเลย สี่สิบสองจุดห้า นะครับ เอา สี่สิบสองจุดห้า คูณด้วยน้ำหนักตัวของตัวเองเป็น เอ็ม แอล หรือเป็น ซี ซี ที่ต้องทานทุกๆวันนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของข้อที่แปดได้ระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ โอเคนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ใครที่ดูไลฟ์นี้นะครับ แปด ข้อนี้เป็น แปด ข้อที่มีประโยชน์นะครับ ผมต้องบอกว่าเป็น แปด ข้อไฮไลท์เลยนะครับ ถ้าปฏิบัติได้นะครับ คุณจะดูแลสุขภาพห่างไกลโรคหัวใจนะครับ อย่าลืมแชร์คลิปนี้ออกไปและติดตาม Fanpage และ YouTube หมอหยกทีวีครับ สวัสดีครับ